ก่อนจะดูคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมินจิด้วยนะ และในสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นการปลดล็อกภารกิจประจำสัปดาห์ระดับกลางนั่นเองนะคะ ก็เหลือแค่สี่รายการเท่านั้นเนาะ อีกสองรายการก็คือมินจิได้ปลดล็อกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มกันเลย อันนี้ก็คือเป็นการลาดตระเวนสำหรับพัฒนานะคะ จริงๆมีทั้งหมดให้เล่น สิบห้า ครั้งเนาะ ถ้าเล่นเดี๋ยวก็ยาวไปชั่วโมงนะคะ เล่นอีกสักตาหนึ่งนะคะ ก็จะครบ สิบห้า ครั้งแล้วเนาะ ก็จะได้ปลดล็อกแล้ว จริงๆก็อยากจะเล่นให้ผ่านนะคะ แต่มันเป็นไปไม่ได้นะ เล่นตามเฟซดีกว่า ตอนนี้ก็เล่นครบหมดแล้วนะคะ สิบห้า ครั้งเนาะ แต่ถ้าให้เล่น สิบห้า ครั้งให้ดูทั้งหมดนี่ก็จะยาวนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาต่อเลยนะคะ คำขอร้องจากรัฐบาลและก็หมุนกาชาหนึ่งครั้งเนาะ ก็จะเล่นไปยาวๆเลยนะ และคำขอร้องจากรัฐบาลเนี่ยนะคะ เขาให้ เล่นทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ครั้งนะคะ เพื่อจะปลดล็อกเนาะ และเราก็มาเปิดกาชาพอยต์ต่อนะคะ หนึ่งครั้งนะ และตอนนี้เราก็ปลดล็อกเป็นอันที่เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ในภารกิจประจำสัปดาห์ระดับกลางนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพร้อมกันนะคะ ว่าสูงสุดเนี่ยมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
หลังประตูบ้านชอนคุง